สองมีสองกรง
สวัสดีครับ จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมบรรยากาศการ จัดลงกรงบ้างนะ จัดลงกรงไปรษณีย์ไทยบ้างนะครับ
สามมีกรงเดียวสาม
ก็ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ ที่เรา ลงกรงก็ประมาณกรง
สี่สาม
ทุกอาทิตย์ก็ประมาณ
อ่ะ
อาทิตย์ละประมาณสิบกรง อาทิตย์ละประมาณสิบกรงนะครับ ก็จะทุกวันจันทร์เราก็จะมีลงกรงนะครับ ตามรอบคิวนะ ก็แบบนี้นะครับ เพื่อสมาชิกก็ลองดูกันนะครับ วันนี้ผมมา live นะต้องบอกว่าเสร็จแล้วแหละเสร็จแล้วเราพามาดูนะครับ ก่อนหน้านี้นี่มือยังเลอะอยู่เลยนะยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ก็มีหลายจังหวัดนะครับ มีหลายจังหวัดมีพื้นมีหลายพื้นที่นะครับ
สี่สี่สองโอเค
ที่ มีความสนใจนะครับ
เจ้าที่ห้าห้ามีสองกรง
ถามบอกเพื่อนสมาชิกผมนิดนึงว่าผมเยอะจริง
เยอะครับวันนี้
ทุกทุกอาทิตย์เลยนะ
ครับทุกอาทิตย์
อาทิตย์ละสี่กรงพี่
ใช่ครับ
อาทิตย์ละเป็นสิบเลยนะ
กี่กรง จะมีได้สงสัย
<laughs> แบบนี้นะครับ
ผมต้องเก็บไว้ทุกอาทิตย์เลยอะ
อะไร
องค์
สิบกรงนะ
ครับ
พี่ต้องแบบไล่เก็บกรงให้เราใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> แบบนี้นะครับ รถคันนี้ก็เพิ่งไปเอาไปเอากล่องของเรามาด้วยนะครับ ที่ที่สวนนะครับ คันนี้ก็เพิ่งเอากล่องลงมานะ นี่นะครับกับบรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็ลงกรงใครสนใจนะ ก็บอกได้เลยนะครับ ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เจ้านี้ เจ้านี้ไปอุบลธานีอุบลราชธานีนะครับ เจ้านี้เจ้านี้ไปเชียงรายนะครับ เดี๋ยวดูเจ้านี้นิดนึงนะ เอ่อเจ้านี้ก็ไปอุบลเหมือนกัน อุบลเหมือนกัน อ่าผมไล่ดู ผมไล่ให้ดูนะครับ
สวย
เอ่อเจ้านี้ไปขอนแก่น เจ้านี้ไปขอนแก่นนะครับ เจ้านี้ไปยโสธร เจ้านี้ไปยโสธรนะครับ เจ้านี้ไป เจ้านี้ไปจังหวัดแพร่นี่ผมดูข้อมูลตรงนี้นะตรงนี้จังหวัดแพร่นะครับ มีหลายท่านมีหลายท่านที่ไว้วางใจนะ เอ่อนี้ขอนแก่นเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้ลำพูนกองนี้ลำพูนนะครับ กรงนี้ตรงนี้ก็ไปแพร่เหมือนกัน ไปแพร่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจเอ่อค่าส่งกรงเท่าไหร่ต้องบอกว่ามันเป็นเรทของไปรษณีย์นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับคุณคุณเอส สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับ ก็ส่งได้ก็เราจะคำนวณนะครับว่าลูกค้าใช้เยอะไหม ไปได้ไปได้กี่ต้นกี่กล่องเนี้ยคุณก็ดูนะ กล่องเนี่ยมันประมาณเนี่ยกว้างประมาณหลาหนึ่ง กรงเนี่ยประมาณหลาหนึ่งเก้าสิบเซน สูงประมาณก็ ร้อยร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเนี่ยความสูงเนี่ยผมจะต้องเทียบท่องเรียงให้มันไปได้นะครับเพราะฉะนั้นน่ะ ก็ต้องคำนวณนิดนึง สั่งซื้อต้องคำนวณนิดนึงนะครับว่ายังไงดีนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าสั่งซื้อได้เนี่ย ที่ไปรษณีย์ตอนนี้ผมอยู่ไปรษณีย์จริงเนี่ยลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เห็นไหม ลุงหมูต้นไม้รถคันนี้เนี่ยครับผมอยากจะล้างเต็มที่แล้วเนี่ยผมไม่เคยมีโอกาสได้ล้างเลยผมขนต้นไม้ทุกวันเลย ผมพูดจริงๆนะครับผมขนต้นไม้แบบ สาขาหนึ่งสาขาสองไปแบบหลายเยอะมากนะครับมาเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็มาละวันนี้ก็มาส่งลูกค้านะครับ เนี่ยวันนี้ก็มาส่งลูกค้าเห็นไหมลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ ใครที่สนใจก็ ตรงคอมเมนต์นะครับ add ไลน์มาได้นะผมก็ต้องบอกว่า add ไลน์มานะ นะครับ ส่งลงกรงก็เราจะส่งแบบ อี เอ็ม เอส ไปให้เลยนะครับหมายความว่าเป็น logistic post นะครับเนี่ย เป็นโลจิเป็นแบบโลจิสติกนะครับเป็นแบบส่งแบบโลจิสติกแล้วก็ส่งด่วน ส่งด่วนไปให้นะครับ ก็ใครสนใจก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันถึงถ้าใครมาไม่ได้ก็ต้องบอกว่ามีลูกค้าจะใช้กันเยอะได้แหละ เราก็ต้องเรียงต้องเทียบให้ดีอย่างเงี้ยนะครับเรียงให้เทียบให้ดี บางบางอันที่ถุงมันไม่มีก็ต้องขออภัยไม่ได้ใส่ถุงนะแต่อันไหนที่ใส่ถุงได้เราก็จะใส่ถุงให้นะครับ อย่างเนี้ยจะใส่ถุงไว้ให้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใครสนใจโลโก้นี้นะครับ นี่ผมส่งไปรษณีย์เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยนะจะเหนื่อยดิบอกจะเหนื่อยนี่ ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีไลฟ์นี้ผมไลฟ์ไม่นานนะผมจะกลับไปที่สวนแล้วเพราะงานสวนมีอีกเยอะมากเลย งานสวนมีอีกเยอะมากเลยใครสนใจ ในโพสต์นี้ที่ผมโพสต์ไว้นะ add ไลน์คุยกับแอดมินผมได้กับพนักงานทีมงานผมได้นะครับก็สั่งซื้อรุ่นไหนนะ ก็เรามีจัดส่งลงกล่องด้วยนะครับเป็นรุ่นที่ใช้ไม่เยอะก็ต้องบอกวันนี้ก็มีรถคันนี้นะครับวิ่งไปรับที่สวนนะผมมาพอดีแล้วเขาก็เอากล่องมาเอากล่องมาพอดีนะครับ เดี๋ยวจะมีรอบบ่ายทีนึงมีรอบบ่ายทีนึงที่เขาจะวิ่งไปเอานะครับก็วันหนึ่งก็วิ่งหลายรอบมากเลยนะ วิ่งหลายรอบมากนะครับ ผมขออนุญาตเปิดเข้าไปดูได้ไหม <laughs> มันเป็นที่ราชการนะถ่ายวีโอด้วยแต่เดี๋ยวนิดนึงนะผมขอแวบนิดนึงผมให้ดูข้างในนี้นะเห็นไหม อันนี้เพิ่งกลุ่มลงกล่องนะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะ <laughs> ขออนุญาตนิดนึง ก็ ใครที่สนใจ ลงกล่องเนี่ยเดี๋ยวขนส่งเขาไปรับมาที่สวนนะครับแต่ถ้าลงกรงเนี่ยต้องมาเองนะเพราะว่า รถเนี่ยเขาไม่สามารถเอากรงไปให้เราได้นะมันเยอะจัดมันเยอะจัดจริงๆเราก็ต้องมากันเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องรีบกลับแล้ว ต้องไปหน้าสวนแล้วนะครับเพราะว่างานที่สวนยังมีมากเลยมีมากจริง ก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่สั่งซื้อรุ่นนี้นะแบบกรงกงไปรษณีย์แบบโลจิสติกนะครับแล้วก็สั่งกล่องทุกท่าน ใครสนใจ ดูที่ผมโพสต์ไว้ในไลน์นะครับ add ไลน์คุยนะครับกับพนักงานผมได้เลยนะกับแอดมินผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้และถ้าคุณสนใจเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ มาดูที่สวนได้ทุกวันตอนนี้สวนเปิดทุกวันนะครับสวัสดีครับป้าจีทำงี้หน่อย แล้วพบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ